สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่นะคะ วันนี้นะคะปัญญาแทรกเตอร์นะคะกำแพงเพชรสาขา 2 จะพาไปชมนะคะ รถแทรกเตอร์เข้าใหม่ของเรานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นแทรกเตอร์นะคะยันม่า EF 514T ค่ะ ยันม่า EF 514T คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆนะคะสำหรับท่านที่กำลังตามหายันม่า 51 แรงม้านะคะ หรือว่ารุ่น EF 514 ตัวนี้เป็นรุ่น MU นะคะ MU ก็เป็นรุ่น Manchester United นะคะ ท่านใดที่กำลังตามหานะคะ ลองเข้ามาชมสินค้าของทางร้านเราก่อนค่ะสำหรับคันนี้นะคะเรามาดูนะคะรายละเอียดรอบๆคันกันค่ะ ในส่วนของสีสันชุดฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นสีสันเดิมๆจากโรงงานนะคะ รอยมาร์กเดิมนะคะ อยู่ที่ตัวเครื่องนะคะ ก็เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังตามหา 51 แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นรถไซส์กลางนะคะ เหมาะกับงานนางานไร่งานสวนนะคะ ตอบโจทย์ได้ครบคันนะคะ ไม่ถือว่าค่อมงานนะคะ แรงม้ากำลังเหมาะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานไปแล้วนะคะ 500 ชั่วโมงการทำงานนะคะ สำหรับคันนี้นะคะรถจดทะเบียนปี 60 นะคะ ก็ยังสวยๆ ใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆ อยู่นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ จะรับตัวนี้ไปใช้งานนะคะ ลองเข้ามาชมนะคะ เข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงที่หน้าร้านกันก่อนนะคะ ในส่วนของชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นชุดใบมีดดันดินคานล่างมานะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นสีสันเดิมๆนะคะ ใบเกรดนะคะ ก็ยังเต็มอยู่นะคะรถไม่ผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะ ตัวนี้นะคะก็ลองเข้ามาชมค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วก็กำลังตามหานะคะ ประวัติรถนะคะผ่านการใช้งานไร่มานะคะ ตัวนี้นะคะก็ ยางเดิมคู่ตัวนะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ สีสันตัวรถจะสดนะคะ เป็นรถไร่นะคะ สีสันเดิมไม่ผ่านการลงนานะคะ ในส่วนของตัวยางคู่ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตำหนิบ้างนะคะ สีสันกระทะก็มีร่องรอยบ้างนะคะ ทางร้านยังไม่ได้ เก็บสีให้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราขอขายสภาพเดิมๆก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเราเปิดราคาไว้นะคะอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ พร้อมอุปกรณ์หลังอีก 1 ชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็ 479,000 บาทนะคะ ท่านที่สนใจระบบผ่อนนะคะ ทางร้านมีระบบผ่อนผ่านกับบริษัทเฮงลิสซิ่งนะคะ สามารถจัดสูงสุดได้อยู่ที่ 660,000 บาทนะคะ ก็จะส่งเป็นรายเดือนนะคะ ได้ทั้งหมด 72 งวดนะคะ ดอกเบี้ยก็ 10 บาทต่อปีนะคะ ค่างวดก็จะตกประมาณ 9,700 บาทนะคะ ต่อเดือนค่ะ เดิมๆ น่าใช้นะคะ แล้วก็ท่านที่กังวลเรื่องนะคะรถผ่านการเก็บสีนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ สภาพเดิมๆ ใหม่ๆ ใช้น้อยๆนะคะ ก็ยังมีให้เลือกกันนะคะสำหรับตัว 51 แรงม้านะคะทางร้านมีให้เลือกประมาณ 4 คันนะคะ ท่านที่กำลังตามหานะคะ รุ่นนี้นะคะ ลองเข้ามาชม เข้ามาทดสอบขับกันได้นะคะ เดี๋ยวจะลองทดสอบระบบเครื่องยนต์นะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูกันค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ จะเข้ามาชมสินค้านะคะ ลองแวะเข้ามาได้นะคะ ปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 อยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี CP บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เบอร์โทร 0875223883 0953399988 นะคะ ลองเข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับกันได้ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่รับชมเราผ่านทาง YouTube หรือ Facebook นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ